1ศาลตัดสินว่าศาลมีอำนาจพิจารณาตีความนะครับตามคำร้องของกัมพูชา 2ศาลได้พิจารณาว่าบริเวณใกล้เคียงปราสาทนั้นนะคือบริเวณที่ศาลเรียกว่าตัวเขาพระวิหารนะครับโดยศาลได้บรรยายไว้ว่าจะมีเขตจำกัดอย่างไรแต่ไม่ได้มีแผนที่แนบนะครับ เบื้องต้นนะครับขอเรียนเลยว่า กัมพูชาไม่ได้รับสิ่งที่มาขอศาลนะครับกัมพูชาไม่ได้รับ 4.6 ตารางกิโลเมตรหรือ 4.5 หรือ 4.7 ใดๆก็ตามกัมพูชาไม่ได้นะครับพื้นที่ภูมะเขือกัมพูชาไม่ได้นะครับ ศาลไม่ได้ตัดสินเรื่องเขตแดนนะครับเว้นแต่ในบริเวณที่แคบมากๆศาลเน้นคำว่าพื้นที่เล็กอยู่มากนะครับขณะนี้พื้นที่นี้กำลังคำนวณอยู่นะครับและที่สำคัญนะครับศาลไม่ได้ระบุว่าแผนที่1:200,000นั้นเป็นส่วนหนึ่งของ ส่วนคำตัดสินในปี 2505 ที่ผูกพันนะครับผมคิดว่าอันนี้สำคัญมากๆนะครับ ก็ในชั้นนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปดูในรายละเอียดเดี๋ยวจะมาพบท่านประชาชนต่อไปครับขอบคุณครับ
Foreign Minister, just in English.